ว้าว ดูฝั่งนั้นสิ อะไรครับเนี่ย
เข้ามาด้วยกันป้าลุง
น่าจะ เฮ้ย มึงก็กดดิ เฮ้ย มึงรออะไรเนี่ย อย่าแย่งกูแล้วกัน ขอแวน มา ถนัดแครี่
ยิดขี้ one shot one kill เงี้ยเหรอ
เออ เอาไม่มีใครซับให้กูเลย อ๋อ มีมีมีอ๋อ เฮ้ย มึงมาเล่นไฮยาเตะอะไรเนี่ย สรุปจะเอางี้ใช่ไหม
อะไรกันวะเนี่ย
ไอเลนล่างนี่ไม่มีใครไป อ๋อ ไปแล้ว สมดุลปลาไหล
ออดไง
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ อี ไปเลย
เอาอีก
ใช่ดู
ดูปะเนี่ย
ดูบ่อย หลอกเล่น เฮ้ย
ดูดูดูบอด้าเม็ดสีลุง
Jesus ไหน ไม่เห็นวะ สกินไม่โหลด <laughs> ย่า ย่า ย่อ
ทำไมเรนลุงไม่มีคนเลยอะ
เออ มันหายไปไหนหมดวะ อย่างนี้ก็ดันได้สบายเลยนะเนี่ย
หายไปไหนวะเอ้ยซินเทียจะตาย
ไอไอตรงกลางกับข้างล่างคืออะไรวะ เฮ้ย ช่วยเขาไหม ช่วยไหม
ไปก็ได้นะ
ไปช่วยไหม
เด็ดเราไม่ทำเลยวะเลด เอ้ยเลดไหวไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลาดนะ ไม่ได้ลาดนะ
อุ้ย
ขอ อืม เฮ้ย เอาไง
เลดไม่กลับจริงเหรอ
ไอ้ข้างล่างอ่ะ เออ
อ๋อมันมีคิวเลนหรือต้องออกเปิดป่า
เอ้าแรด ตาย
ยืนไว้อะไรหนึ่งวิ หนึ่ง
<laughs> เฮ้ย มันไปนู่นแล้ว
ลุงระวังโดนมันเกาหลังนะกลับมาก่อน
เฮ้ย โอ้โห เกา มันเกา
เน็ตปิงว่ะลุงเน็ตเฮียเกิน
เล่นยากแล้ววะ
ไม่ใช่เซนเทีย เซนเทียระเบิดตัวเองเรียบร้อยคือ
ตุย อะไรเฮ้ยอะไร
โอ้ไม่ได้ละ
เฮ้ย ทุเรน อะไร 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 อะไร
แล้วฉันขังอะไรล่ะเนี่ยขังลุง
กูลาดไข่วะเนี่ย
รีบไป
เออ ตีป้อมก่อนเนาะ
ตีไม่เข้าถอยก่อนถอยก่อน ลุงตีคลิปที่มันแบกเหรียญไว้ข้างหลังอะถ้ามันตายแล้วรวยอยู่
ออกมาดิ ออกมาดิ ทูเลน ออกมาดิ ออกมา ออกมา โอ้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  เย้เย้เย้
ไม่
เฮ้ยอ่า ดูดูดูมันดูมัน
ออกแล้วค่ะคุณ
ดูมันดูมันโอ้หนีก่อน ไม่ไหวหรอก
โอเค
มันมาหยามถึงที่ อะไร
อ่า
คืออะไรอ่ะ
หิวอะหิว
หิวเหรอ อร่อยไหม
อร่อยดีโดนต้มฆ่าตาย
คลิกซี่อีกเดี๋ยวค่อยดู โอ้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 
เฮ้ยแวดแบก ช็อตวันคิว
ไม่มีใครกัน ป้อม
แท็กซี่ไหม ผีเสื้อน้อย
มันยืนทำอะไร อือ <laughs> สำเร็จความใคร่
แต่เพชรสาม เมื่อไหร่แรงจะขึ้น
อีน่าอีน่าเอ้ย เอ้ย ว้า ไอ้เหี้ยทุเรนมาจากไหนวะ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมไปเลยเก้าแปด งวดนี้ออกแน่ โอ้โอ้โอ้
เอาผีมาจาก
โอ้โอ้โอ้ แรดสู้ชีวิต เอ้ยปลาไหลสู้กับยีน่าอยู่เอาอ๋อโดนโถมแล้วนะเอา เอาตายไอ้เหี้ยเยี่ยมเลยคุย ไม่กล้าเข้า รอก่อน <laughs> พึ่งเดียวไปเลย
อยู่นี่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 
นี่ไงนี่ไง
ถอย รอรัดไอ้นี่มันดีกว่า
โอ้ยโอ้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 
เมื่อกี้ขังตัวอะไรไปขังไม่ได้
แล้วแล้ว แล้วเพื่อนไม่มาช่วยเลย ไปอยู่ไหนกัน โอ้ ตาย ตายดันป้อมแล้วนะมันดันป้อมแล้วนะเออเรียบร้อยฮะ แพ้แล้ว อ๋อ
จบ
จบ
เยี่ยมเลย
ต่อไปนี่กูจะไม่แดกปลาไหลเลย อ้าวไม่กดแล้วพ่อหนุ่ม เราทำมะเขือพวงอะไรอะ เอ้ย กดดิมึงจะเล่นไหมเนี่ย เย็ดเค เออนั่นแหละก็แค่นั้น ขอเป็นซินิก้าแล้วกันวันนี้กูจะวางไข่แม่งทุกพุ่มเลยขอดู เอามากิงก้ามา
ใช่แล้วลีออนเขาปรับอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอา
เอา แล้วมึงเอาแวนมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
เอา
เอามึงหลอนแล้วมึงอะไรเนี่ยมึงรั่ว เอาไม่มีใครป่าด้วยไอ้เหี้ยอ้าวตายเอ้ยขาดป่า <laughs> ตะโกนบอกมันที อ่าแพ้แล้วไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มา
แล้วหนูไปป่าเองแต่ว่ามันจะมีคนอยู่กลาง
เอาเน็ตกูเน็ตกู เอาละยอมรับต่อชะตากรรมตัวเองหรือยังกูยอมรับแล้ว
ยอมตั้งแต่เห็นอาญาแล้วพี่
ใช่แล้วแหละ
หนูหยิบไอ้นั่นมาไม่ทันอ่ะไอ้เขียวๆอ่ะพานิชอ่ะ
อุ้ยแหลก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 
เย่เราจะแอค เราจะแอคคิวใส่บัฟก็ไม่ได้เหี้ยเปลือง
อุ้ยอุ้ย
เมื่อไหร่จะตายเนี้ยถึกกว่าแท้งอีก
วางก่อน เหี้ยวางมั่วซั่วไม่ได้เดี๋ยวมานาหมด งานน่ะเฟิร์สบัตรแล้ว
เอ้ย อาจจะดีก็ได้นะ
ไม่แน่ไม่แน่ เฮ้ย
เขานัวเนียกันอยู่เลนล่างอะพี่
เออ ดูเลนบนอีกสบายสบายเลยเนี่ย
อ่า
แม่
พี่น่าจะยืนไหวอยู่
เจอแวนด้วยไอ้เหี้ย
เหลือคิดไหม
แวนอยู่ในพุ่มแวนอยู่ในพุ่ม
ขอเก็บสแต็กหน่อย เอาเลยลุง ไอคิวเรียบร้อย
เจ็ด วางวางป้อมทำไมวะเนี่ย
อืม ยูทูบโฆษณาเยอะอะลุงแบบจบเพลงหนึ่งก็โฆษณา
ใช่ แต่นี่ไม่มีเลย
ลุงสมัคร YouTube Premium อะ
ไม่ได้สมัคร
ขายขาย
ขายของอะไรตอนนี้ มันไม่ใช่เวลาขายของนะจ๊ะหนูๆจำไว้นะครับหนูๆน้องๆโอ้โอ้มันเซ็ตหยอกูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โอ
ไม่ให้
้ อะไรเนี่ยเฮ้ย มันเริ่มแล้ว
ก่อน
มันเริ่มเหิมเกริม เอาละ เอาละ
ไม่นะแดงหายไปไหน เอาแดงไปวะ
โดนลาดไปแล้วแหละ โอ้โหมันโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถอยนะลุงถอย หนีเลย
สวัสดีครับ
โอ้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 เหี้ยอ่าโดนเซ็ตหยอเรียบร้อยไอ้สัส อายาอายาอยู่คนเดียว ลุมไหม ไอตอนไม่
โรคน้อย
ไอตอนไม่เกาะหัวคนอื่นมันจะเก่งไหม
ระยะอันติมานิดเดียวเองนะถ้าไม่เกาะหัว
อือฮึ
เหมือนรู้
มาแล้วมาแล้ว อืมไล่ไล่ไล่
หมาหมูอะ เราเนี่ยหมาหมู
นี่คือการไล่ เฮ้ยมันมา
อุ้ยลุง มันรัดนก
อะไร อะไร ตัวลาดนกเหรอ Jesus กังฟู
ใช่เออ
เอ้ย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 มันยังไม่ล้มไม่เลิก จะเซ็ตหยอไม่ได้โทษฐานที่มันเซ็ตหยอกู
มันไม่ออกปอมสักที
เออไอ้เหี้ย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 
ตัดผัก
เหี้ยเว้ยคุย ไอสัตว์เอ้ยทำไมมึงต้องจ้องเอาแต่กูอย่างเดียวเลยเนี่ยอ้าว เฮ้ย What
อะไรอ่ะ
What อะไรนะ ฮะ
<laughs> หนูก็ไม่รู้
งงไอ้เหี้ยหมดอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แสดงว่า
ไอ้เหี้ยเหมือนคลิป
แสดงว่าที่ไปอยู่ล่างเยอะๆนี่คือ
แม่งมันมันเหมือนคลิปนั่นเลยมันเหมือนคลิปนั่นเลย
ล่างอย่างเดียว
Kill. Ace. A red team tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
Nice assist. Nice assisting.
นี่คือพลังอานุภาพของ creeper อย่าดูถูก
แสดงว่า
creeper
แสดงว่าเขาจะเอาล่างกันนะอยู่ล่างกันอย่างเดียวเลย
เออ